วิธีตั้งค่าคลังสินค้า ไปที่แถบเมนูตั้งค่าร้านค้า คลิกที่คลังสินค้า ระบบจะแสดงคลังเมนมาให้1คลัง สามารถเข้าไปเติมรายละเอียดได้ โดยกดที่คำว่าเมน ช่องของข้อมูลคลังสินค้าสามารถเปลี่ยนชื่อคลังได้ เลือกประเทศ กรอกที่อยู่ หากคลังนี้จะใช้เป็นจุดรับสินค้าด้วย ก็ให้ติ๊กจุดรับสินค้าด้วย แต่ถ้าหากเป็นคลังสินค้าอย่างเดียว ก็ไม่ต้องติ๊กจุดรับสินค้าค่ะ ช่องข้อมูลผู้ส่ง ให้กรอกชื่อร้าน และเบอร์โทรเข้าไป จากนั้นกดบันทึก เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ หากร้านมีหลายคลัง ก็สามารถเพิ่มคลังได้ โดยกดที่ปุ่มสร้างคลังสินค้าด้านบนขวา กรอกรายละเอียดเข้าไป ถ้าคลังสินค้าเป็นจุดรับสินค้าด้วย ก็ติ๊กทั้งเป็นคลังสินค้า และติ๊กเป็นจุดรับสินค้าไปด้วยค่ะ ช่องข้อมูลผู้ส่ง ให้กรอกชื่อร้าน และเบอร์โทรเข้าไป เมื่อกรอกครบแล้วให้กดบันทึก เมื่อสร้างคลังเสร็จแล้ว ในหน้าสินค้าก็จะสามารถเลือกจัดการสินค้าในแต่ละคลังได้ เมื่อมีการสร้างคลังสินค้าเข้ามาใหม่ สินค้าทุกชิ้นจะเหมือนกันทุกคลัง แต่คลังใหม่ที่สร้าง ระบบจะขึ้นสต็อกให้เป็นศูนย์ ร้านค้าต้องไปปรับจำนวนสินค้าแต่ละคลังเองค่ะ แต่ละคลังสามารถกำหนดคลังขั้นต่ำได้ ในส่วนของต้นทุนเฉลี่ยต่อชิ้น หากตั้งค่าแล้ว ต้นทุนนี้จะไปแสดงทุกคลังให้ค่ะ ในหน้าสินค้า ถ้าเลือกแสดงคลังทั้งหมด ระบบจะนำเอาสต็อกของทุกคลังมาแสดง แต่ถ้าเลือกดูเป็นคลังๆไป ก็จะแสดงสต็อกของคลังนั้นๆค่ะ